ข้อถัดมา ดูตำแหน่งดาวสามดวงนะคะเขาบอกว่าดาวสามดวงเนี่ยเราจะเจอบนแผนที่ดาวด้านทิศใต้ ในเวลา 19 นาฬิกาคืนหนึ่งเป็นดังรูปคำถามก็คือดาวดวงใดตกลับขอบฟ้าเป็นอันดับแรกและลำดับสุดท้ายอาหารตะวันออกตะวันตกก่อนถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บดาวขึ้นทางตะวันออกตกทางทิศตะวันตกดาวดวงไหนอยู่ใกล้ทิศตะวันตกที่สุดต้องตกก่อนหรือตกหลัง ใกล้ทิศตะวันตกต้องตกก่อนเพราะฉะนั้นตกก่อนก็ต้องดาวดวงไหนคะใกล้ตะวันตกลูก C เพราะฉะนั้น C เป็นลำดับที่1 B เป็นลำดับที่2แล้วก็ A เป็นลำดับที่3เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ4เพราะ A อยู่ใกล้ A ตกก่อนแล้วก็ตามด้วย B แล้วค่อยตามด้วย A ไงทำไม A ถึงตกสุดท้ายคุณถามหนู อยู่ทิศตะวันออกกว่ามันจะไปทางทิศตะวันตกใช้เวลานานกว่า เวลาเราดูดาวนะลูกมันจะออกแล้วไปกลางฟ้าแล้วค่อยๆตก ข้อ54นักเรียนยืนสังเกตดาวในคืนหนึ่งโดยใช้แผนที่รูปดาวประกอบการสังเกตสามารถจำลองครึ่งวงกลมณสถานที่นี้ขณะที่นักเรียนคนนี้ยืนอยู่จะมีรูปสองรูปให้เห็น ดูก่อนนะลูกรูปสองรูปที่ให้เราดูเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าแผนที่ดาว ฝั่งทางด้านท้องฟ้าทิศไหนคะแผนที่ดาวหน้ายิ้มเป็นท้องฟ้าซีกไหนคะหน้ายิ้มจะเป็นขั้วฟ้าเหนือแต่ถ้าหน้าบึ้งจะเป็นขั้วฟ้าใต้ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนเลยว่าถ้าเห็นแบบนี้ปุ๊บตรงกลางเป็นทิศเหนือ ถ้าเป็นขั้วฟ้าเหนือนะตรงกลางเป็นทิศเหนือฝั่งนี้เป็นทิศตะวันออกฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตก ดาวมันต้องขึ้นและตกทางทิศตะวันตกแต่เขาไม่ได้ถามเรื่องนั้นเขาถามว่านักเรียนดูดาวด้วยมุมเงย B นี่ตรงนี้ที่เรายืนเราดูดาวด้วยมุมเงย B เขาถามว่ามุมเงย B เนี่ยมันจะตรงกับอักษรใดในรูปที่หนึ่งตัดช้อยอะไรทิ้งก่อนเลย ตรงนี้ตัดทิ้งได้ตรงนี้ตัดทิ้งได้เพราะอะไรอยู่ต่ำขนาดนี้ไม่ใช่อยู่สูงขนาดนี้ก็ไม่ใช่เพราะนั้นตัดสองข้อนี้ทิ้ง เหลือกอไก่กับคอควายเพราะเขาถามตรงนี้ค่ะต่างกันที่อะไร กอไก่กับคอควายตำแหน่งมุมเงยไม่ต่างกันแต่ต่างกันที่อะไรคะ มุมทิศต่างกันหนูดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นทิศอะไร อันนี้ตะวันออก อันนี้ทิศใต้ ถ้าเราดูตามนี้ ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้โอเคออกเฉียงเฉียงเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นออกเฉียงเฉียงออกเฉียงเหนือออกเฉียงใต้สักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ทางทิศตะวันตกแน่ๆนั้นเราก็เลยตัดคอทิ้งตอบกอไก่ เน้น ทิศตะวันออก นะคะตำแหน่งนี้เน้นทิศตะวันออกนะคะเพราะทิศตะวันตกมันอยู่นี่ไม่ใช่แน่ๆนะข้อ55คือง่ายสุดแล้วข้อ55 4กำปั้นเท่ากับมุมเท่าไหร่คะมุมเงย กำปั้นละ10 4กำปั้น40อ้าวโอเค